นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับกลุ่มผู้ประกอบการนักลงทุนชาวญี่ปุ่นในจังหวัดชลบุรี นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร และผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาแรงงานนำโดยนางวรดาชำนาญพืช รองประธานสภาอุตสาหกรรมฝ่ายแรงงานจังหวัดชลบุรี นายมาซาโนบุโอซาวะซึ่งเป็น CEO ของบริษัท TBKK ประเทศไทยจำกัดและคณะเข้าพบเพื่ออวยพรเนื่องในโอกาสปีใหม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานให้ก้าวพ้นวิกฤตโควิด -19 ซึ่งในช่วงนั้นกระทรวงแรงงานได้มีมาตรการต่างๆช่วยเหลือนายจ้างและแรงงานในหลายๆด้าน อาทิโครงการส่งเสริมและยกระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME เพื่อลดปัญหาการว่างงาน โครงการ Factory Sandbox การเปิดจุดตรวจโควิด -19 แบบประจำจุดและตรวจเชิงรุกในโรงงานเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกจ้างทำให้ภาคเอกชนยังดำเนินธุรกิจต่อไปได้การสนับสนุนวัคซีนให้แก่ผู้ใช้แรงงานจัดหาโรงพยาบาล Hospital ในเครือประกันสังคมเป็นต้นผลสัมฤทธิ์จากโครงการดังกล่าวทำให้โรงงานไม่มีการปิดตัวลงภาคการผลิตส่งออกสูงสุดในรอบ 30 ปีที่สำคัญทำให้ดึงดูดนักลงทุนชาวต่างชาติอย่างบริษัทญี่ปุ่นได้ตัดสินใจเข้ามาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเนื่องจากเชื่อมั่นในนโยบายของรัฐบาลที่ดูแลผู้ประกอบการไทยและต่างประเทศอย่างเท่าเทียมทำให้บริษัทสนใจเข้ามาเปิดตลาดใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและภารกิจที่จะดำเนินการเพื่อวางรากฐานเพื่อความมั่นคงให้แก่แรงงานในอนาคตอาทิเร่งผลักดันแก้ไขกฎหมายประกันสังคม3ขอขอเลือกขอคืนและขอกู้จัดตั้งธนาคารประกันสังคมสถาบันทางการแพทย์สร้างที่อยู่อาศัยให้ผู้ประกันตนในราคาถูกเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและความมั่นคงให้กับผู้ประกันตนอีกด้วยด้านนายมาซาโนบุโอซาวะตำแหน่ง CEO ของบริษัท TBKK ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่ารู้สึกซาบซึ้งใจที่รัฐบาลช่วยเหลือนักลงทุนผู้ประกอบการและพนักงานให้ก้าวพ้นช่วงวิกฤตโควิด -19 มาได้ซึ่งรู้สึกประทับใจมาตั้งแต่รัฐบาลได้สนับสนุนการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานในช่วงที่โควิดระบาดจนทำให้บริษัทสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ในวันนี้จึงได้เข้ามาพบเพื่ออวยพรปีใหม่และถือโอกาสมาขอบคุณให้กำลังใจพร้อมสนับสนุนการทำงานของรัฐมนตรีแรงงานให้เข้มแข็งและขอให้ได้สารงานของกระทรวงแรงงานต่อตามที่วางเป้าหมายไว้เพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่ภาคแรงงานต่อไปนิตยาคุณสิมรายงาน